สวัสดีครับผมธีรพัฒน์โพนวมครับเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนโรงเรียนราชวินิตบางเขนครับปัจจุบันก็ดูแลนักกีฬาเรื่องวินัยครับแล้วก็ควบคุมการซ้อมคอยช่วยเหลืออาจารย์นครครับในการที่เขาจะสั่งในแบบฝึกซ้อมต่างๆเลยครับก็จะคอยช่วยอาจารย์ standby อาจารย์แล้วก็คอยบอกเด็กในบางจังหวะในช่วงของการฝึกซ้อมครับต้องย้อนไปช่วงมัธยมครับคือมัธยมผมเป็นนักกีฬาที่นี่ภายใต้การดูแลของอาจารย์นครครับแล้วก็พอจบจากมัธยมอาจารย์นครก็ให้โอกาสเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พอจบจากธรรมศาสตร์อาจารย์ก็ดึงกลับมาให้มาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่นี่ครับประมาณ3ปีแล้วครับล่าสุดเลยก็คือไอมาเน่ฟุตซอลนะครับได้แชมป์ชนะเลิศมาแล้วก็ได้แชมป์อีกรายการหนึ่งก็คือในรุ่นของประมาณ15 ปีนะครับนะที่จะขึ้นมา16 ปีก็คือรายการสสสได้มีโอกาสไปในรอบชิงชนะเลิศในรอบภาคก่อนที่จะเข้าสู่รอบประเทศในเรื่องของการซ้อมเนี่ยครับก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดครับเพราะว่าคือเด็กบางส่วนเนี่ยก็คือเป็นอีกกลุ่มที่ได้แชมป์ไอมาเน่ด้วยแล้วก็ได้แชมป์อีกหลายๆรายการคือรุ่นมันไม่ห่างกันมากเพราะว่าอาจารย์นครก็มีแบบซ้อมที่เหมือนกันคือราชวินิตบางเขนเนี่ยจะคือเป็นแบบซ้อมของอาจารย์นครโดยตรงอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลืออาจารย์อย่างบางครั้งที่อาจารย์ไม่อยู่ก็ลงซ้อมเองในแบบ pattern ที่เขาให้ไว้
สวัสดีครับ ผมนายปัจจวี ดิมจงชื่อเล่นชื่อเตครับ
ความสามารถของน้องเขาเนี่ยคือ1คือมีการจบสกอร์ที่หนักความแข็งแรงคือวิธีการเข้าบอลเนี่ย 100% 100% ตลอดอันนี้คือเป็นข้อดีของเขาคือดุดันไม่กลัวอะไรเงี้ยครับข้อเสียของน้องเนี่ยครับก็คือเกมปกติเนี่ยเล่นได้แต่พอถึงว่าพอเกมนานๆแล้วเหมือนว่าพอแช่ไปนานๆอ่ะร่างกายเขาเหนื่อยเงี้ยสติเขาจะขาดบางทียังไม่มีสมาธิในเกมที่มากพออันนี้คือต้องเพิ่มให้เขาครับ
ย่อพี่แมนธนาโชติครับอยู่แบงคอกบีทีเอสครับเล่นหลัง ผมชอบเขาเล่นดีครับเซนส์ด้วยครับให้บอลชัวร์ครับ
สวัสดีครับผมนายสมสุพัฒน์ยิ่งเล่าครับชื่อเล่นชื่อเป๊ปซี่ครับเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายครับ
คือเหตุผลเนี่ยที่น้องเนี่ยครับได้เล่นริมเส้นเนี่ยเพราะหนึ่งมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมีความเร็วนะครับทางอาจารย์นครเนี่ยก็เลยมองเห็นในความสามารถตรงนี้ก็เลยจับให้ไปเล่นที่ริมเส้นครับส่วนข้อเสียของน้องเนี่ยขึ้นอยู่กับการจบสกอร์คือถ้าเทียบกับคนที่แล้วเนี่ยเขามีการจบสกอร์ที่หนักกว่าตัวน้องคนนี้ก็ถามว่ามีโอกาสจบสกอร์ไหมมีแต่ว่ายังไม่มีความหนักที่มากพอ
ไอดอลที่ผมชอบนะครับก็เป็นพี่ริคาร์ดินโญ่ครับเขาผมเล่นเหมือนเขาครับผมชอบมากครับเพราะว่าสไตล์การเล่นก็มีความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลที่คล่องตัวมากครับบางเขนของจริงครับไม่ได้ขิงเดี๋ยวรอดูครับ
สวัสดีครับ ชื่อปือครับ เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ เพราะว่าเพื่อนชวนไปเล่นครับ ก็เลยเล่นครับ
น้องเขามีความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับการที่ว่าแบบคือในช่วงเวลาซ้อมเนี่ยครับคือประตูก็ต้องกล้าสั่งกล้าตะโกนบอกอะไรเงี้ยแต่คือช่วงเวลาซ้อมเนี้ยน้องเขากล้าสั่งกล้าอะไรคือทำงานในการซ้อมอย่างแบบมีประสิทธิภาพบางอย่างในข้อผิดพลาดก็ยังมีนะครับแต่ว่าในเวลาซ้อมของการเป็นผู้รักษาประตูเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันครับลูกที่ไม่ถนัดเนี่ยน่าจะเป็นลูกเท้าก็หมายถึงว่าเราเวลาบอลแบบโยนยาวอย่างเงี้ยยังไม่แม่นยำยังไม่มีความแม่นยำมากพออย่างเงี้ย
ยิเมตครับ ครับ ชอบครับ ยิงดีครับ ผมอยากเซฟลูกเขาครับ ยิงผมไม่เข้าครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์นครชูสอนสายครับหัวหน้าผู้สอนโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับในกีฬาฟุตซอลก็ปีนี้เข้าปีที่ 17 ครับก็คือทำฟุตซอลมาโดยตลอดครับก็มีได้รับนโยบายจากทางโรงเรียนนะครับโดยท่านผู้อำนวยการให้นำเด็กนะครับมาเก็บตัวกินนอนอยู่ที่นี่แล้วก็ทำการฝึกซ้อมผลงานของราชวินิตบางเขนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มนะครับแนวหน้าของฟุตซอลในระดับนักเรียนเราก็ยังผลิตนักกีฬาฟุตซอลเข้าสู่สโมสรเข้าสู่ทีมชาติอย่างต่อเนื่องก็มีมาตั้งแต่รุ่นของธนพลมณีเพชรที่ติดทีมชาตินะครับพงศิริจงตั้งสัจกุลนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซาแมนธนโชติบาสสลาวุธพลาพฤกษ์ฟอร์ดสุภกรหม่ำจรูนเดชเจจุตินันท์ถ้าเป็นผู้รักษาประตูก็อย่างเช่นตอนนี้นะครับก็พานุรัตน์โอลานนะครับก็เป็นทีมชาติที่ไปชิงแชมป์เอเชียล่าสุดแล้วก็กำลังสร้างดาวรุ่งที่ได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเจ้าโบ๊ทนะครับที่ของ U18 ที่พาราชวินิตบางเขนได้แชมป์ในรุ่น 16 ปีเนี่ยนะครับถือว่าเราก็ยังมีกำลังหลักๆอยู่อาจจะไม่ครบแต่ก็ตัวหลักๆก็ยังอยู่หลายคนนะครับก็เป็นชุดที่ได้แชมป์สสสชิงแชมป์ประเทศไทยล่าสุดครับแล้วก็ขึ้นไปเล่นกับรุ่นพี่แล้วก็สร้างผลงานอย่างเช่นเจ้าเป๊ปซี่ซึ่งเป็นดาวรุ่งที่ทางเพจของไอมาเน่ให้การยอมรับว่าเป็นดาวรุ่งแห่งปีนะครับที่คว้าแชมป์รายการ U18 ปีไอมาเน่มาได้ก็อยู่ในชุดนี้หรือมีเจ้าเตแล้วก็ยังมีเจ้าลูแปงนะครับที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการกระชากกินตัวบอลสวยงามมีความเร็วเข้ามาอยู่ในทีมอยู่นะครับแล้วก็ยังมีในด่านสุดท้ายเจ้าดิวนะครับที่เป็นผู้รักษาประตูซึ่งช่วยทีมได้เยอะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณรายการดีๆนะครับของโอกาเนที่จัดขึ้นนะครับเพื่อพัฒนาเยาวชนโรงเรียนราชวินิตบางเขนก็ขอต้อนรับนะครับทุกทีมทั้ง 16 สถาบันเข้าสู่การแข่งขันในรายการนี้ราชวินิตบางเขนนะครับก็มีความพร้อมในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเรามีสนามมาตรฐานนะครับพร้อมที่จะให้ทุกทีมได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่แล้วก็มีสถานที่ในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยนะครับเราได้เตรียมที่สำหรับคณะกรรมการฝ่ายมีเดียทีมงานทุกคนเนี่ยที่บริเวณใต้อาคารหนึ่งนะครับเราจะจัดหมวดหมู่ไว้ให้หมดเลยมีสถานพยาบาลนะครับถ้านักกีฬาได้รับการบาดเจ็บอะไรต่างๆเราจะเตรียมการดูแลตรงนี้ให้ทั้งหมดครับสำหรับทีมที่เข้ามาในรั้วราชวินิตบางเขนนะครับขอให้เตรียมตัวให้ดีนะครับท่านก็รู้อยู่แล้วว่าพลังของกองเชียร์ของเราและนักกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันรับประกันได้ครับเราไม่เกเรแล้วก็จะทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยออกมาสนุกและมันที่สุดครับ